ยกอกลุก วัชรินทร์พิทยาเมธีวงศ์สารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทนำข้าราชการตำรวจฝ่ายปกครอง
บูรณาการกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครอง อาสาสมัครต่างๆที่มีที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และกำหนดให้มีการปล่อยแถวระดม ในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2500 โดยมีเป้าหมายสำคัญในการจับกุมคดียาเสพติดอาวุธปืน อาวุธสงคราม วัตถุระเบิดแรงต่อนักท่องเที่ยว โดยใช้กำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดภูธรจังหวัดชัยนาทตำรวจทางหลวงในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง ประจำปี 2566 ในครั้งนี้ต่อไปขอเรียนเชิญครับ
หัวหน้ามูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดชัยนาท ตรวจคนเข้าเมืองเทศกาลลอยกระทงประจำปี 2566 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงาน ทำให้ทราบว่ามีการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่จะทำให้ปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดในจังหวัดลดลงและหมดไปในที่สุด
หน้าจัด ยกอกยก เริ่ม ระเบียบพัก
เราปราบปรามเสริมความสุข ในการกล้า เราฝึกอาญาทุกวันเด็กว่าเล็ก ตำรวจไทย